ขอโอกาสครับอาจารย์ การฆ่าตัวตายในในพระศาสนานี้ถือเป็นบาปไหมครับ
เป็นอยู่แล้วเป็นบาป
พระโพธิสัตว์ที่ท่านสละชีวิตกระโดดเข้ากองไฟก็ดี อย่างนี้ถือว่า ถือว่าจัดว่าเป็นประเภทยังไงครับอาจารย์
อ๋ออย่างนั้นก็เรียกเป็นทานอุปปารมีไม่เรียกว่าฆ่าตัวตาย ทานอุปปารมีบางคนอาจจะเข้าใจยากนิดนึงสำหรับบุคคลที่ไม่ได้ฝึก เห็นไหมสุเมธาดาบทเห็นเห็นภาพไหม อ่ะยกมาหน่อย พอดียอมยอมยอมบีนำมาถวาย วางไปดิ โอ้เดี๋ยวเนี่ยนี่เป็นหินนะยอมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยยอมเห็นไหม
เห็นเห็นนะครับ
อันนี้เป็นหินแม่น้ำโขง เอามาไปเจอตอนที่ไปที่ อ่า ตอนที่ไปที่เอ่อพม่า ก็ไปเห็น อามาก็เลยโอ้นึกอยาก อยากอุ้มตรงนี้ เนี่ยกรณีอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้ถวายถวายอัตภาพ แด่พระพุทธเจ้า ที่นอนแล้วก็ นอนราบยกมือขึ้น แล้วก็ถวายบอกขอให้พระพุทธเจ้าแล้วก็ พระอรหันต์สี่แสนรูปเดิน เหยียบ เท้าเดินเหยียบท่านไปตั้งแต่ศีรษะยันยันเท้านะบอกว่าพระบาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ สี่แสนรูปอย่าได้เปื้อน โคลนตมเลยเป็นต้นอย่างนี้ถือว่าถวายอัตภาพนี่เรียกว่าสละชีวิต เนี่ยสละชีวิตเป็นไปในลักษณะนี้ งั้นการสละชีวิตในกรณีอย่างนี้ไม่เรียกว่าไม่เรียกว่าฆ่าตัวตาย ไม่เรียกว่าฆ่าตัวตายก็ถวายเป็นพุทธบูชา นั้นสภาพจิตที่ท่านมุ่งมั่น ท่านปรารถนาอยากจะเป็นพระพุทธเจ้าท่านจึงกล้าสละ ถึงกล้าที่จะสละ มีความอดทนมีความเชื่อมั่น ในสัมมาสัมโพธิญาณว่าท่านปรารถนาอยากจะเป็นพระพุทธเจ้า งั้นพอดูอย่างนี้ก็มีคำตอบมากมายที่ใจที่เราจะน้อมระลึกถึงว่าโอ้โห เห็นแล้วก็ ฉะนั้น การที่เรากว่าจะได้ศึกษาธรรมะมาเนี่ยต้องมีระดับอย่างนี้มหาบุรุษแบบนี้ บุคคลที่ใจกล้าเด็ดเดี่ยวอย่างนี้ ที่จะต้องกล้าบำเพ็ญบารมีมาอย่างยิ่งยวด เรามาศึกษากันง่ายมาก ท่านสรุปคำสอนอย่างง่ายเพราะการที่จะไปรู้ธรรมชาติรู้จักชีวิตรู้จักทุกขสัจจะสมุทัยสัจจะนิโรธสัจจะและมรรคสัจจะ แล้วมาสรุปให้พวกเราได้เกิดความเข้าใจโดยไม่ยากโดยไม่ลำบากเลย ต้องมีบุคคลระดับอย่างเนี้ย ที่จะอุตสาหะเพียรพยายามในการที่จะฟันฝ่าอุปสรรคทุกรูปแบบในการที่จะทำให้เราเข้าถึง คำสอนได้โดยไม่ยากโดยไม่ลำบากคือท่านยอมลำบากเสียสิ้นเรื่อง ยอมลำบากเสีย ท่านเดียวหรือว่าองคาพยพที่ท่านบำเพ็ญมาทั้งหมดเพื่อให้พวกเราไม่ต้องยากไม่ต้องลำบากไม่ต้องบำเพ็ญเท่าท่านไม่ต้องลำบากเท่าท่าน ไม่ต้องอดทนเท่าท่าน ฉะนั้นสรุปคำสอนมาที่ ที่ง่ายแล้วก็สะดวกและรวดเร็วเหมาะแก่การที่เราขวนขวายแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะพ้นจากกองทุกข์ได้โดยไม่ยากเลยอย่างเงี้ยเนี่ย งั้นก็มีบุคคลเนี่ยกรณีนี้คือการเป็นการตัดสินใจครั้งแรกนะ ครั้งแรกของชีวิต ที่ได้รับพยากรณ์ เดี๋ยวพระพุทธเจ้าก็บอกดูก่อนภิกษุทั้งหลายท่านจงดูชฎิล ผู้มีตบะรุ่งเรืองเนี่ยที่นอนอยู่ตรงตรงหน้าเราเนี่ย แล้วท่านก็ทำนายว่าต่อไปอีก สี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปท่านผู้นี้จะได้ตรัสรู้เป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีนามว่าโคตมะ ซึ่งก็ตอนนี้ก็สำเร็จผลซึ่งเราก็ได้รับผลอันไพบูลย์ยิ่งใหญ่ด้วย จากพระพุทธเจ้านี่กระแสชีวิตของท่านเนี่ยอันนี้เป็นประวัติศาสตร์ชีวิตไปแล้ว เป็นประวัติศาสตร์ชีวิตซึ่งต้องกล้ามากต้องเด็ดเดี่ยวมากในการต้องสละอัตภาพเหมือนกันสละชีวิตอันนี้เป็นการสละให้เห็นนะว่านี่คือการสละชีวิต คนต้องกล้าสละแล้วก็ถือว่าเป็นการสละซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก แปลว่าสละแล้วอัตภาพนี้เพื่อให้พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกสี่แสนรูปไม่ต้องลำบากเท้าไม่ต้องเปื้อนฝุ่นโคลนตมเหยียบแผ่นหลังท่านไปเหยียบศีรษะท่านไปเหยียบแผ่นหลังท่านไปว่าแล้วท่านปรารถนาอะไรเนี่ยปรารถนาความ เป็นพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ปรารถนาเพื่อความยิ่งใหญ่นะปรารถนาต้องการอยากจะเอาธรรมะมาบอกพวกเรานี่เลย ให้ง่ายที่สุดไม่เลยไม่ลำบากงั้นถ้ามีคนกล้าสละอย่างเนี้ยเราจึงบอกว่าเออนี่ชัด ถ้าอย่างเงี้ยชัดเมื่อกี้พอดีพระถามก็เลยพอดีโยมมาถวายวันนี้พอดี ก็เลยให้ให้พวกเราได้ได้เห็นว่า เป็นหินแม่น้ำ ไปไปไหนไว้ตรงนี้ก็ได้ อะโทสะดูดูต่อ ดูรายละเอียดต่อ